สอง หลักสูตรเพื่อการเตรียมตัวสำหรับการเรียนในระดับประถม ที่เน้นการอ่านเขียนได้แก่ ทักษะภาษาไทย ทักษะภาษาอังกฤษ ทักษะคณิตศาสตร์ และทักษะทางเชาวน์ปัญญา สาม หลักสูตรเสริม เป็นหลักสูตรที่ส่งเสริมให้เกิดทักษะที่จำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตในอนาคต ได้แก่ พละบก ว่ายน้ำ ดนตรี คอมพิวเตอร์ English for Fun ภาษาจีน Junior Acting นอกจากนี้โรงเรียนยังจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้ประสบการณ์จริงตามวันสำคัญในปฏิทินการศึกษา เช่น กิจกรรมไหว้ครู กิจกรรมถวายเทียนพรรษา กิจกรรมปลูกต้นไม้ กิจกรรมวันแม่ วันพ่อ วันเด็ก วันปีใหม่ และกิจกรรมตามโครงการต่างๆ เป็นต้น สรุป หลักสูตรทั้งสามส่วนนี้จัดอย่างเหมาะสม ซึ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยจัดหลักสูตรอย่างสอดคล้องกับพัฒนาการตามวัย และสอดคล้องกับบริบทของสังคม โดยเฉพาะเมื่อเด็กจบการศึกษาจากโรงเรียน จะสามารถเรียนต่อในระดับประถมได้อย่างมั่นใจและมีความสุข เกียรติยศ ชื่อเสียง และผลงานดีเด่นของสถานศึกษา หนึ่ง การบริหารของโรงเรียน บุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมในการวางแผน ตัดสินใจ และสามารถทำงานเป็นทีมได้อย่างราบรื่น ซึ่งทุกฝ่ายสามารถกำหนดผู้รับผิดชอบโครงการ งานประจำ ทำให้ทุกงานของโรงเรียนสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนดไว้ สอง การจัดบรรยากาศการเรียนรู้ โรงเรียนมีการปรับปรุงอาคารสถาน